สวัสดีค่ะ วิทยาศาสตร์กับ KruPrang วันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ ในเรื่องของสารละลายนะคะ ข้อที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะก็คือ เรื่องของการเตรียมสารละลายนั่นเองค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ การเตรียมสารละลายนะคะ ในการทดลองทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็ในชีวิตประจำวันนะคะ บางครั้งต้องใช้สารละลายที่ทราบความเข้มข้น เพื่อที่จะนำไปใช้ให้ตรงกับความต้องการ และให้เหมาะสมกับการใช้งานนะคะ และนักเรียนนะคะ จึงควรจะทราบวิธีการเตรียมสารละลายที่มีความเข้มข้นและปริมาตรตามที่ต้องการด้วยค่ะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ที่จำเป็นในการเตรียมสารละลายกันก่อนเลยนะคะ ภาชนะที่เตรียมสารละลายนะคะ ก็จะได้แก่ขวดวัดปริมาตร ในที่นี้นะคะจะใช้บีกเกอร์ที่มีขีดบอกปริมาตรด้วยค่ะ และมีขวดวัดปริมาตรนะคะ ต่อไปค่ะ อุปกรณ์การตวงสารนะคะ ได้แก่หลอดฉีดยาค่ะ กระบอกตวง แล้วก็ปิเปตค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเครื่องชั่ง แท่งแก้วคนสาร และช้อนตักสารค่ะ วิธีการเตรียมสารละลายนะคะ สามารถเตรียมได้หลากหลายลักษณะนะคะ เช่น การนำสารบริสุทธิ์มาทำให้เป็นสารละลายนะคะ การนำสารละลายที่มีอยู่แล้วนะคะ มาทำเป็นสารละลายเจือจางค่ะ ซึ่งโดยทั่วไปนะคะ การเตรียมสารละลายจะใช้น้ำเป็นตัวทำละลายนั่นเองค่ะ การเตรียมสารละลายนะคะ จากสารบริสุทธิ์จะมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ 1 เลยนะคะ ก็คือคำนวณหามวลหรือปริมาตรของตัวละลายและตัวทำละลายค่ะ 2. เลือกอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้ให้เหมาะสมค่ะ เช่น ใช้เครื่องชั่งสำหรับชั่งมวลของแข็ง ใช้กระบอกตวงสำหรับตวงปริมาตรของเหลวนั่นเองค่ะ 3. ทำให้เป็นสารละลายที่มีความเข้มข้นตามที่เราต้องการนะคะ 4. การเก็บสารละลายค่ะ ก็คือเราจะต้องเก็บใส่ไว้ในขวดที่มีฝาปิด ปิดฉลากบอกด้วยนะคะว่ามีชื่อสารว่าอย่างไร สูตรเคมีคืออะไร มีความเข้มข้นเท่าไหร่ และที่สำคัญเลยนะคะก็คือวันที่เราเตรียมสารละลายนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการเตรียมสารละลายไปแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ กลับไปทบทวนบทเรียนด้วย และเราจะมาพบกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้สวัสดีค่ะ